Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ก๊อฟแก๊ปอยู่ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะกับงานเปิดตัวอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ของ NARS ค่ะเครื่องสำอางชั้นนำระดับโลกจากมหานครนิวยอร์กซึ่งวันนี้เขามีการเปิดตัวพระเจ้าเจฟ Influencer of Show More Skin Campaign เขารออยู่ตรงนั้นแล้วไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ทั้งหล่อทั้งเสียงดีสมฉายาพระเจ้าเจฟจะแสงเหนือแสงใต้หรือว่าแสงไหนๆแล้วก็พิฆาตหน้าหล่อของเขาไม่ได้หุยและอยากหล่อแบบเจฟซาเตอ
โอ๊ยใจ
ร์
สวัสดีค่ะพระเจ้าเจฟ
หวิว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้ค่ะดิฉันได้ฟังคุณร้องเพลงสดๆบนเวทีขนลุกมาก
เพราะว่ามันเพราะมาก
ปวดเข้าห้องน้ำพอดีเฮ้ยล้อเล่นเพลงเพราะมากร้องสดแล้วแบบเสียงดีมากกังวานมากต้องบอกก่อนว่าหล่อทุกแสงไหมคะอย่างคุณเจฟเนี่ย
เราจะเห็นไฟเต็มไปหมดเลย แต่ว่าด้วยความที่รองพื้นมันเล่นแสงมาก มันก็เลยแบบรู้สึกว่า
จริงเหรอ
เราชอบหน้าตัวเองแบบนั้นรองพื้นนี่มันหน้าหอมนะครับผม
เห็นแล้วมันดึงดูดอยากจะเข้าไปหอมเจฟจะวิ่งหนีพี่หรือเปล่า
นี่ครับผมนี่ครับผม
เจฟค่ะถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่แบบว่าแต่งหน้าลอยคุณจะเตือนเขาไหม
ถ้าเขา happy ในการที่เห็นหน้าตัวเองในกระจกแบบนั้นน่ะผมว่าก็ไม่คงไม่บอก
เหมือนที่คุณไม่บอกพี่อะเหรอพี่เทามากเป็นสีขนมชั้นแล้วเนี่ย
รู้สึกว่าแต่ละคนมีสิ่งที่อยากเห็นในกระจกไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เป็นในแบบที่ตัวเองอยากเป็นเถอะ
แล้วอย่างน้องเจฟล่ะครับแต่งหน้าเป็นไหม
ถ้าผมแต่งเป็นนะฮะเพราะว่าผมจริงๆ obsess กับการแต่งหน้าอยู่ประมาณนึงเลย
ขั้นตอนแรกของการเตรียมผิวใช้อะไรคะ
Moisturizer
เย้แล้วพอหลังจากมอยเจอไรเซอร์เสร็จใช้ primer เสร็จปุ๊บคุณใช้อะไรต่อคะ
น้ำล้างหน้าน้ำล้างหน้าเฮ้ย
ตอนนี้พักโฆษณาสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามาถามถึงผลงานด้านอื่นๆของน้องเจฟกันต่อค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับหนุ่มหน้าหล่อเสียงดีเจฟซาเตอร์เป็นถึงศิลปินระดับเทพถ้าไม่พูดถึงผลงานเพลงล่ะก็คงไม่ได
โอ๊ยใจหวิว เริ่ม้เลย
พูดถึงเรื่องเพลงบ้างดีกว่าคุณเป็นคนชอบเขียนบล็อกชอบเขียนเพลงต่างๆคุณเขียนเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ผมเขียนเพลงตั้งแต่อายุประมาณ15 16ประมาณนี้
เพลงที่คุณแต่งล่าสุดชื่อเพลงอะไรคะ
<laughs> เพลงอะไรข้อเพลงอะไรข้อเพลงซ่อนไม่หาครับผมตอน
เวลาแต่งเนี่ยเร็วที่สุดกี่นาที
ซ่อนไม่หาเนี่ยใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์ประมาณนี้เพราะว่าจริงๆผมแบบเขียนนิดนึงพัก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 แล้วก็มาเขียนอีกทีนึงอะไรเงี้ย
แล้วสมมติว่าพี่ก๊อฟแก๊ปยืนอย่างนี้เห็นผู้หญิงแบบสวยๆแบบนี้อยากจะแต่งเพลงแนวไหนให้พี่คะ
พี่สวยในแบบของพี่แล้วทุกคนมีความสวยงามในแบบของตัวเองให้บอกเธอไปก็คงไม่เหมาะจะจดจำได้ทุกคำหรือเปล่า
เสียงเพราะมากและยิ่งแบบฟังใกล้ๆนะอยากเข้าไปหอมเนี่ย
เฮ้ย
เราจะต้องมาคุยกันเรื่องแบบผลงานการแสดงของคุณบ้างมีอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านเขาติดตามคุณอีกไหมคะ
สิ่งที่จะมีในต่อไปก็คือจะมีภาพยนตร์เนาะแล้วก็จะมีโปรเจกต์พิเศษช่วงกลางๆปีแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยววันที่ 20-21 เมษายนครับผม
คุณงานเยอะมากทั้งปีทำทุกวันถ้าเกิดคุณมีเวลาว่างจริงๆ1วันคุณจะทำอะไรคะคุณเจฟคะ
เล่นกับแมวไปกินข้าวกับครอบครัว
มีแมวกี่ตัวคะ
14
14 ตัว คุณกำลังโกหกคนทางบ้าน
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า
15
15พี่
งา ทำไมอีตี้นอนกอดได้
หาหมอไหม
ดีครับพี่
<laughs> เอาที่พี่สบายใจใช่ไหม
เลยครับผมพี่อยากเป็นแมวก็พี่ก็เป็นไปแต่ว่าผมไม่เลี้ยงพี่แค่นั้นเองผมไม่เลี้ยงพี่แค่นั้นเอง
<laughs> สุดท้ายค่ะคุณต้องฝากผลงานขอบคุณแฟนคลับทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ก็ขอบคุณนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะขอบคุณจริงๆที่มาเพราะว่าจริงๆถ้าเรามาร้องเพลงคนเดียวมันเหงาเนาะขอบคุณที่มาเจอกันแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้มาร้องเพลงด้วยกันอีกนะครับผม
โอ้ยน่ารักมากจบแล้วจบจริงๆแล้วขอหอมทีดี
ไม่ให้
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณเจฟ
แม้ละขอหอมอยู่นั่นแหละออกจากงานอีเวนต์แล้วเดี๋ยวจะได้ร้องโอ้เจฟจังเลย
Bangkok Gossip กระซิบ